ตอนนี้ก็มาถึงเรื่องของสายไฟกันบ้างนะฮะ นี้ในคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยผมพูดถึง IC นะ IC ที่มันมีขาเหมือนกับตะขาบก็จะอยู่ในลักษณะนี้ เดี๋ยวติดตามกันนะฮะว่าผมจะเสียบมันลงใน prototyping board อย่างไรนะ ทีนี้มาดูสายไฟก่อน สายไฟมันก็จะมีอยู่ 3 ประเภท ประเภทแรกนะนี่คือ jumper เป็น jumper แบบตัวผู้นะครับ เห็นไหมมันก็จะมีเหมือนกับเป็นเหล็กนะเสียบทั้งสองข้างแบบนี้นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ในทางปฏิบัติหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราจะมีแบบตัวเมียด้วย แต่อันนี้มันคือเสียนะครับ เห็นไหมมันคือขามันไปอยู่ข้างใน แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันจะมีแบบตัวรับซึ่งเป็นตัวเมียด้วยเอาไว้เสียบ แต่แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ถือว่าเสียนะ แบบนี้คือให้แยกออกมาเลยนะ ถ้ามันไม่มีหัวเป็นตัวผู้ทั้งสองตัวทั้งสองข้างเนี่ยนะ เราก็ถือว่ามันเสียแล้วกันนะ ก็ให้แยกออกมานะครับ ตัวไหนเสียก็คือให้แยกออกมานะครับ นะ เราไม่ใช้นะครับ เพราะว่าหัวมันกุดอยู่นะหัวมันกุดอยู่ อันนี้คือ jumper นะ เวลาเสียบทำยังไง ก็ง่ายมากเลยฮะ ก็แค่จิ้มไป เนี่ยคือ jumper นะ เราจะเอาไปเชื่อมกับตรงไหนเราก็แค่จิ้มไปแบบนี้ เห็นไหมจิ้มไปแบบนี้ จิ้มไปง่ายๆเลย ถูกป่ะนะ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันไม่มีเหล็กให้จิ้ม มันก็ไม่สามารถจิ้มได้ถูกไหมนะครับ ให้แยกออกมาเราถือว่าเสีย ทีนี้มีสายแบบอีกประเภทหนึ่งนะ ซึ่งเป็นสายใหญ่ นะฮะ สายใหญ่เนี่ยมันก็จะมี2ชนิดนะ มี2สีนะ สีแดงเนี่ยสัญลักษณ์ก็คือเอาไว้เสียบกับไฟนะครับ และก็สีดำเนี่ยสัญลักษณ์ ก็เอาไว้เสียบกับ ground มันจะมีหัวอยู่2ประเภทเนาะ ฝั่งหนึ่งเนี่ยเส้นนี้นะ เอาเส้นนี้ก่อนสีดำฝั่งหนึ่งเนี่ยมีตัวเสียบแบบนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นตัวหนีบนะฮะ ตัวเสียบเนี่ยเอาไว้เสียบกับตัว power supply นะ เดี๋ยวจะโชว์ในคลิปถัดไป สีแดงก็จะอยู่ในลักษณะเดียวกันนะ ตัวนี้เห็นไหมตัวนี้มาละ ตัวนี้นี่ตัวนี้นะอันนี้ก็คือไว้เสียบไฟของ power supply นะครับ อันนี้เราก็ไปหนีบเพื่อใช้งานนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราจะไปต่อ บางสิ่งบางอย่างที่อยู่ใน protoboard เราก็เอาไฟไปหนีบนะ ไปหนีบตรงนี้ หนีบให้มันติดนะ อันนี้มันไม่แน่นมันหลวมนะ นี่หนีบให้มันติดกัน แบบนี้ก็ถือว่าติดแล้วนะ พอติดแล้วก็เอาฝั่งนี้นะไปจิ้มที่ protoboard ตรงจุดที่เราต้องการที่จะให้มันเชื่อมถึงกันนะครับ นี่คือตัวอย่างของสายที่เสียครับ เห็นไหมนะพลาสติกมันหลุดออกมาเนี่ย อย่างนี้คือแยกออกมาเลยนะฮะ แล้วก็ไปบอกเจ้าหน้าที่ว่าเสียให้แยกออกมา อะไรเสียให้แยกออกมานะครับ ห้ามใส่กลับเข้าไปในกล่องนะ ให้แยกออกมาแล้วก็บอกว่าเสียนะครับ อันนี้ก็คือการตรวจสอบสายไฟเนาะนะ โอเค ในคลิปถัดไปนะครับ เราจะทำการเสียบนะต่อกับตัว power supply นะ แล้วดูว่าเราสามารถที่จะดึงไฟมาใช้งานได้อย่างไร โอเขอแถมนิดนึงนะฮะก็คือในส่วนของเจ้าตัว IC เวลาใช้งานเราก็จิ้มมันไปเลยให้ตรงตามรูนะเพราะว่าเขาออกแบบเนี่ยให้มันตรงกับขนาดของเจ้าตัว IC อยู่แล้วแล้วก็กดนะเวลาที่เราจะใช้งานเราก็ไปเปิดตารางก่อนว่าขาไหนมันคืออะไรแล้วเราต้องการจ้ำขานั้นไปใช้เราก็จ้ำเข้าไปเพราะว่าในแนวตั้งเนี่ยมันติดกันนะในแนวตั้งเนี่ยมันติดกันฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะเราไปดูก่อนว่าใน Data Sheet เนี่ยขามันคืออะไรแล้วเราก็จิ้มแล้วเราก็สามารถที่จะเอาตรงเนี้ย ไปลิงก์กับจุดอื่นๆนะสมมุติว่าตรงนี้นะแถวเนี้ย แนวตั้งนี้ไม่ใช่แถวมันคือแนวตั้งเนี้ยมันคือจุดเดียวกันนะสมมุติว่าเราจะเอาไฟไปใช้ นะหรือว่าต้องการลิงก์ ไปใช้ที่อื่นเราก็กดลงไปจิ้มลงไปเราก็สามารถที่จะลิงก์ไปใช้ที่อื่นได้ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะตอนนี้ก็คือจิ้มให้ดูเฉยๆนะว่ามันมีลักษณะอย่างไร